สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ ท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเพจบ่าวอีสานทิดแก่น ทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับหลังจากที่รัฐบาลประกาศผลงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปนะครับคลิปนี้แอดก็เลย มาทักทายพี่น้องเนาะที่แอดมินได้ไปตามหลายๆสถานที่นะครับก็ มีหมองเข้าหมองหลุดนะครับก็หมองใดเข้าหรือว่าหมองใดหลุดแอดก็จะไปตามให้คือเก่านะครับซึ่งเป็น สไตล์การทำงานของทางช่องนะครับถึงจะหลุดงวดหน้าอาจจะเข้านะครับถึงงวดนี้เข้างวดหน้าอาจจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นแอดก็จะไปตามให้ ทุกสถานที่นะครับที่เคยไปติดตามตัวเลขแนวทางนะครับที่ว่าหมองใดดังหมองใดเด็ดเด็ดหมองใดให้แม่นเข้าบ่อยถูกบ่อยนะครับแอดมินก็จะไปตามให้ทุกที่เหมือนเดิมนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาคุยเรื่อง งวดที่ผ่านมาสำนักไหนเข้ามั่งนะครับอาจารย์ไหนเข้ามั่งเซียนไหนเข้ามั่งนะครับ จะอ่าเราจะไปตามให้นะครับ อันดับแรก จะต้องไปตามก็คือสำนักที่เข้านะครับหรือว่าหมองใดมันเข้าแอดก็จะไปตามให้ก่อนนะครับส่วนอ่าสำนักใดที่บ่เข้าก็ ไปตามให้คือกันนะครับก็ รอติดตามทั้งช่องนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดสองเทื่อนะครับเด้อกดสีดำๆอีกเทื่อนึงแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับจะได้รับชมคลิปจากทางช่องทุกครั้งทุกคลิปนะครับอ่ะ อาจารย์ที่เข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แอดไปตามให้ทุกงวดนะครับส่วนมากเราก็เข้า อ่าเข้าติดต่อกัน สามสี่ งวดก็มีแต่ก็มาหลุดงวดนึงลางเทื่อก็หลุดติดต่อกัน สองสาม งวดก็มีนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆนะครับ ที่สำคัญเลขบ่ได้หลายตัวนะครับตัวเลขบ่ได้หลายนะครับ มีสามตัวอยู่หางเดียว สองตัวอยู่ สามหางนะครับ เข้าตรงๆนะครับบนเข่าหกสองตรงๆบ่ต้องกลับนะครับล่างเข่าสามเจ็ด ตรงๆบ่ต้องกลับคือกันนะครับ ซึ่ง อ่าบ่ได้เขียนใช้กระดาษให้เพิ่นเขียนลงดินให้ตอนมือไปถ่ายทำนะครับ ก็คือ พ่อใหญ่ต๋องนะครับผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าซึ่งเราก็ อยู่กับป่าช้าแห่งนี้มาหลายปีเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปจักหน่อยนะครับคลิปที่แอดมินได้ลงให้เบิ่งเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าพ่อใหญ่ต๋องเขียนให้ลงดินนะครับไปเบิ่งคลิปหน่อยหนึ่งครับอ่ะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้
ไม่ยังล่ะ
เลขใดเนาะนี่เนาะ
อิหยังล่ะ
เอา
เก้า
อือ
บ่
เก้าบ่
นี
เก้า
่
โอ้
เก้า
แม่นเก่าหรือแม่นหยังเบิ่งให้
พ่อใหญ่
แม่นเก้า
เก้า
ดีพี่น้อง
คือหางงอๆเนาะนี่เนาะ
หรือมันหยังเนาะนี่
ให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเนาะ
อือ
อืม
อืออือ
มีหยังเนาะ
เก้าหยังน่ะ
เก้าสอง
สอง
สอง
แม่นบ่
เก้าสองบ่
อืม
เออ
มีหยังอ่ะ
เจ็ด
อืมเจ็ด
โอ้
โอ้มาทาน
มือ
เออนั่นมาตรฐานขีดป้อมเดี๋ยวบ่หัวเลขเจ็ด
เออ เก้าสองเจ็ด
ฮะ
เก้าสองเจ็ด
สองเจ็ด
สามตัว กวดแน่นะเพราะมันชัดๆนะ เลขสองตัว สามตัวนี่ตัดเลนนะเด้อครับท่านผู้ชม
อื
เก้าสองเจ็ด
ม
อืม
โอ้มือลูบหาเลย
มากลับเนาะ
อ่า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 
ฮะ โอ้
สาม
มือเขียนแล้วเรา
เอามือเขียนเลยว่า
อืมเอา
มือจุกกันเลย
สัน
ปรับตัวได้กล้องแจ้งแล้ว
สาม
โอ้
เนี่ยนะ
เจ็ด เจ็ด
สามเจ็ด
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 อืมเอากวดลงไปอีกล่างอีกเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิให้เอา
เดี๋ยวค่อย
เอ่ออันนั้น
ค่อยเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งไหม
จ้า อืมอืมอืม
อันนี้เราเขียนลงดินให้เอา
อืมเอา
เขียนฝากแม่ธรณีไว้ฝากเสี่ยวไว้
เด้อมันนั่งธรณีเอ้ย
ครับ
อืมซอยคำซอยสู้
ป้าซาเด้อมองนี่
อืม
อืมผู้คำน้ำกินผู้คำดินให้อยู่นี่
ครับ
อืม
ลูกหลานขอระบัด
ตัวใดอีกเนาะอีกหางหนึ่งหก
เบิ่งมือเด้อ
อืมหก
หก
หกแล้วเออเอา
หกสาม
หกสามเอา
เอา หกสาม
หกสาม
คือว่าจังสัน
ก็ได้หลายตัว
โอ้ คือหลายโต้แท้ เซียวหายหลายโต้แท้เซียวอะ
ง่อย
โอ้
มันมาขึ้นสามมันได้
เก้าสองเจ็ด
พังมือเหล็กพังมือตัวหนึ่ง
เออ
หกสามหรือหกสองนั่น
เลข
นี่เขียนสองคือไปสาม
สามเลยน่ะ
สิเขียนเลขหยัง
ก็จังว่าสิเขียนสองมาคือขึ้นสาม
สิเขียนสอง
เอาเขียนสองอีกตัวหนึ่งก็ได้ไอ้ตัวนั้นมันเป็นสามไป
สี่เขียนสองคือขึ้นสาม
เอา
เอาสองเอา
เอาสอง
สอง
อืม
จากสามเป็นสองเด้อท่านผู้ชม
เอาจากสามกลายเป็นสองกับประเทศนี้
เอา
เอา
เฮ้ยยายตองแล้วจะเขียนหกสอง
ครับแต่เลข
แต่เราไม่เขียน
แต่เราเขียนหกสามบ่กัน
เลขทางมือ
อ่า
อ่า
เขียน
เป็นหก
เรา
หกสาม
สาม
เราลวงไปหาเป็นหกสาม
เขียนผิดแล้ววะ
กลายเป็นหก
อืม
เขียนสามตัวงามๆ
ศูนย์ไปเรียบ
ฮะ
เลยว่า
เอาก็เอาหกสาม
มีตัวใดพ่อใหญ่มีตัวใดแน่ประกาศให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
นี่เอานี่
พ่อใหญ่
เอาอ่านอ่านเบิ้ง
อ่านให้เพิ่นเบิ่งแน่เอา มีตัวใดแน่นี่
เก้าสองเจ็ด
ครับ
เก้าสองเจ็ด
อืม
อืม สามเจ็ด
สามเจ็ด อืม มาคักแต่เลขนะครับ
เรื่อง
มีหยังน้อนี่น้อ
อีหยังเนาะหันนี่จำบ่ได้
เอาอย่างง้อเขียนไปบ่หันจำบ่ได้แล้ว
เออ
จำบ่ได้ละวะเที่ยนี้
โอ้ย
อีหยังเนาะ
ใช้หลักโตอยู่ตรงไหน
เอา
โตอยู่หม่องใดล่ะหาบ่เห็นละบัดเที่ยนี้
เอาบ่เห็นหุงแล้ว
สดนี่บ่มี
แม่นเสียวไปเสียงน่ะติ
มือพาไป
คือเสียงกันไว้เถอะวะทีนี้
มือพาไป
เสียงคือเสียวคือเอาไปเสียงไว้แท้
อันนี้มันสาม
สามเจ็ดเออนั่นสามเจ็ด
สามเจ็ดอันแถวสองนั่น
อืม
ครับ
แถวหลังแม่สุดท้ายอันไหนนั่น มองมือค้ำอยู่นั่น
ไต่ลงไปอีก
เอาล่างสุด
ไต่ลงไปอีกพุ่น
หกสอง
หกสอง
เออบานี่จะบะ
อือ
โอ้
เชง
โอ้ย
เราเบิ่ง
โอ
มันหางเกี่ยวกันอ้ยู่เนาะ
อยู่ต่างโดน ขนาดเขียน
ครับผม
มันเกี่ยวกัน
เองด้วยนี่
หางมันเกี่ยวกัน
อืม หางมันเกี่ยวกัน
หางมันเกี่ยวกัน
อืม
ตอนแรกเขียนเป็นหกสามนะ
ครับ
เด้อ
แต่คือในใจเพิ่นมีหกสอง
ครับ
แต่ว่าผังมือออกไปเป็นหกสาม
หกสาม
อืม
ทีนี้กลับขึ้นมาเป็นหกสอง
เอาหกสาม
อืม
เลขเลข
น้ำซะเป็นอย่างใจตัว
เออเอาหกสามนำเป็นอย่าง
ผังมือ
เนาะ
หกสามเป็นเป็นจังไดมันพ่อเซียวสิให้บ่นี่
อืม
ก็จังว่าอยู่นี่
แม่นเสี่ยวจับมือเขียนบอกเหรอ
เซียวจับมือเขียนบ่
จักแล้ว
ที่แม่นตัวเหลียวบางอยู่เป็นเลขสองไม่เขียนเลขสามได้จัง
เออ
อื
อื
ม
ม
เอาเขียนลงไป
อืมเอา
เอา
อึ๊บนี่
เอานาน
หก
เออ
นานเอา
เอา
สาม
จนได้ละหก
เอาหกสาม
เออ
สาม
อีก
ไหนหก
อ่ะ
หกสองหกสามเด้อ
สามนี่
นั่น
เป็นจังไดวะ
เซียวให้แท้ๆเลยล่ะตัวนี้
เออ อื
อืม
ม หกสามเจ็ดหกสองหกสามนะครับท่านผู้ชมเลขสองตัว ส่วนเลขสามตัวนี่เก้าสองเจ็ด
อืม เก้าสองเจ็ด
อืม
เก้าสองเจ็ด
อืม
ครับ
อย่า
แล้วก็ สามเจ็ด
อืม มาเขียนใส่กระดาษเอากระดาษให้เขาเบิ่ง
แล้วก็หก
อ๋อ
สอง
อืม
ครับ นั่นก็เป็นคลิปเก่านะครับคลิปเก่าที่แอดมินได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมรับชมนะครับเพราะว่าจะเป็นทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับแล้วก็ จังใดก็ พิมพ์รอนะครับมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดเนาะวันที่ เฮ็ดคลิปมื้อนี้นะครับ บ่แน่แล้วครับมื้อนี้ตอนเย็นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับแอดจะไปตาม ตัวเลขแนวทางของพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าให้แน่นอนนะครับแต่จะได้บ่ได้นั่นก็ รอเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าตัวเลขของพ่อใหญ่ต๋องนี่จะเป็นเลขความฝันนะครับเป็นเลขความฝันแล้วก็ บางเทื่อก็เป็นเลขขอกับภูมิเจ้าที่นะครับ เดี๋ยวจังใดก็รอติดตามนะครับพิมพ์รอไว้เลยนะครับแล้วก็อีกหม่องนึงนะครับอีก ที่แอดมินจะต้องไปตามก็คืออาจารย์วัดโพเข้าทุกงวดแต่ไม่ดังเข้าทุกงวดแต่บ่ดังเป็นเพราะอะไร เพราะว่า บ่ค่อยมีอ่า สื่อเนาะไปถ่ายทำของ อ่า อาจารย์วัดโพ หลายหลายช่องเนาะส่วนมากจะมีอยู่ช่องแอดมินแล้วก็ช่องทีมงานอีกช่องหนึ่งที่ไปถ่ายกันอยู่ประจำเนาะแต่ก็ บ่ค่อยได้ไปตามพร้อมนะครับแต่ตัวเลขของอาจารย์วัดโพนี่ถ้าจับคู่ทั้งหมดก็อาจจะหลายนะครับแต่อาจ อาจารย์จะจับให้แค่ สามตัวเม็ดเดียวสองตัว สองหางแค่นั้นนะครับ งวดที่อาจารย์จับถือก็ถือบางงวดอาจารย์จะจับบ่ถือแต่ตัวเลขจะมีอยู่ในวงกลมห้าตัวนะครับถ้าจับแล้วก็จะได้ประมาณเลขสิบหางเนาะถ้าจับสองตัวจะได้ประมาณสิบหางแอดมินจับให้สองงวดหรอเขาติดกันสองงวดหรอครับงวดนี้เขาอีกคือเขาสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับแล้วก็ตัววิ่งของอาจารย์ที่อาจารย์จับให้ไม่ไม่มีหลุดนะครับงวดนี้อาจารย์จับให้ อ่าสองกับศูนย์ถ้าแอดมินจำมาผิดเนาะ จับให้สองกับศูนย์นะครับตัววิ่งเลขวิ่งนี่อาจารย์จับให้ไม่เคยหลุดแต่คู่นี่ อาจารย์จับให้ถือแน่ผิดแน่ นะครับแต่ว่าตัวเลขในวงกลมนี่ แอดมินไล่เบิ้งสถิติแล้วถ้าจับครบห้าตัวถูกทุกงวดอ่ะอันนี้ก็ต้องไปตามนะครับท่านที่ยังบ่ฮู้จักอาจารย์วัดโพก็เบิ้งคลิปนี้แล้ว กดติดตามไว้คือกันนะครับอาจารย์วัดโพไปตามให้แน่นอนและการหลายๆสถานที่เนาะจังแม่ล่างหลวงปู่ดมงวดนี้แตกบนแตกล่างนะครับแล้วก็น้องแต้วนี่ก็เข้าสามเจ็ดนะครับได้ไหนก็จะไปตามให้นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะไปแก้บนมือใดก็ถ้าประสานเพิ่นได้ว่าไปแก้บนวันไหนเพิ่นอาจจะปล่อยตัวเลขก็จะไปตามให้นะครับหลายๆสถานที่นะที่ตัวเลขเข้านะครับแล้วก็ หลายๆหม่องที่ ตัวเลขบ่เข้าแอดก็จะไปตามให้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แจ้งข่าวไว้ที่แน่ๆนะครับพ่อใหญ่ต๋อง บนล่างนี่ต้องไปตามก่อนเพราะว่าอยู่ไกลบ้านแอดมินเนาะก็ กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทาง YouTube กดสองเทียได้พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรอมันจะขึ้นสีดำๆกระดิ่งสีดำๆแจ้งเตือนทุกครั้งกดอีกเทื่อนึงครับเวลาพี่น้องเข้าไปใน YouTube อ่ามันก็จะแจ้งเตือนเข้าไปนะครับก็จะได้รับชมคลิปโดยที่ว่าไม่ต้องไปเลื่อนหาเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้อยากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอ่าหลายๆหม่องที่แอดบ่ได้เอ่ยถึงนะครับที่ตัวเลขเพิ่นเข้าแอดก็ไปตามให้ หรือว่าบ่เข้าก็จะไปตามให้คือเก่านะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นแล้วก็เพจบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับแล้วก็ฝากเพจน้อยๆอีกเพจหนึ่งนะครับทิดแก่น Channel นะครับฝากเข้าไปกดติดตามน้ำนะครับอ่าเพื่อที่จะบ่พลาดนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พบปะกับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้นะครับไว้พ้อกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ